สวัสดีตอนเช้าค่ะ ผมยุ่งมากตอนนี้กำลัง กำลัง แต่งตัวสำหรับเข้าฉากแรกของ แม่วันนี้เราถ่ายอะไรนะ
กามเทพออนไลน์ค่ะ
<laughs> งง กามเทพออนไลน์ค่ะสวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสวัสดีพี่นกค่ะ สวัสดีพี่แจ็คค่ะ
เจนค่ะ
พี่เจนค่ะขอโทษค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ลบมา อะไรไงดีอะ
ไม่มีที่วางค่ะ
อ่ะ การหาที่วางมันช่างยากเอาวางตรงนี้แล้วกัน
อืม
อ่ะ หนูว่ามันไม่ มันไม่
เฮ้ยชอบอ่ะไอ้เจอทำ
อะไรนะ
พอเห็นปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยน้องอยู่ไหน
อ๋อ
ถ่ายเสร็จเหรอ
ฉากเสร็จแล้วฉากแรก
อ้าวยังไม่ได้ไปดูมอนิเตอร์เลย
เออ
ไม่ทันละ ทันค่ะทัน
พี่คิดข้างไหนลูก
ไม่ได้
ข้างนี้เออ
ไปแล้ว ต้องทำให้ได้
เดี๋ยวพี่เจนจะให้มันคลายหน่อย เอาไว้นาน
ได้ อ๋อ ได้ครับเป่าเป่าออกได้
อืม
พี่อิงมา
จ้า
พี่อิงเป็นช่างทำผมอีกคนนึงค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมี มี มีใครมาบ้างนะคะแม่ เคนภูมิภูมิ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีปลาง
มะปราง
นิชาค่ะ
นิชาค่ะ เคนภูมิภูมิ
ค่ะ
น้ำตาล
วันนี้สามสามนะสี่นะสามนางเอก
สามนางเอก เมื่อวานก็สามนางเอกวุ่นวายดีมากเลย
ค่ะ เมื่อวานวุ่นวายกว่านี้
เมื่อวานแม่ก็มาใช่ไหม
สนุก สนุกดีนะแม่นะเวลาคนเยอะๆนะ หรือวุ่นวาย
ไม่วุ่นวายสนุกชอบ
ไปแล้วเดี๋ยวค่อยไป
พวกหนูว่าสนุก
เดี๋ยวซ้อมๆไปแล้วก็
เออ ไม่ conversation มันสนุกอ่ะ
เออใช่ใช่มันได้ต่อปากต่อคำมันได้แบบ
มันแบบเพื่อนอ่ะ ใช่
นมไง
นมมาสิใครว่าไม่นมหลังท้องเนี่ยเจ็บนั่นน่ะ
นั่นแหละมันชัดเจนกว่านี้นะ
มือแค่ถูเฉยๆไม่ได้
มันเอาไว้นี่
สนุกโดยเฉพาะ
สีที่ไหน
เจ็บไหมเนี่ย
เวลา
มีเมนเหรอ
มีอารยา
เมนเพิ่งหาย
เหรอ
ไปทาเก้เหรอ
คือเป็นของสาวไงมันจะเจ็บมันมีไตอยู่นะคะมันยังไม่เละ
เจ็บตรงนี้
โอ้ตาย
อะไรคะ
โอ
พูดเรื่อง
้สวยมาก virgin
พูดเรื่องอะไรคะ
นมมันมีไตนะคะตอนเนี้ย
รอรอ
พี่อิงพี่อิง
นมยัง
พี่อิง พูดเรื่องนมตอนนี้เราไลฟ์อยู่พี่อิง
ค่ะนม
ได้ไหมพูดเรื่องนม
นมดิฉันมีไตอยู่ค่ะ
ทำไมคะพี่
เพราะยังไม่มีมือจับค่ะ
อุ้ยตายละ จ้า
คือพูดง่ายๆว่ายัง virgin เนาะ
นมเพิ่งขึ้น
ยัง เป็นไตอยู่ยังไตไตแข็งแข็งอยู่เลยค่ะนมนะคะ
เหรอคะ
ใส่ผลิตนะลูก
ใส่แล้วค่ะ
ใส่ ของเขาดีจริง
อ๋อไม่ได้พูดกับหนู
มีก็ไม่ได้ใช้ไงคะคุณแม่
แอบดูอย่างเดียวเนี่ยมาแอบดูอย่างเดียวแหละ
มาแอบดู
ไม่เพราะฉากอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะถ้าเข้าฉากอื่นก็ต้อง
นี่ แม่
อาทิตย์ที่แล้วกองฉันไปถ่ายตรงราชมงคลคลองหกก็นึกถึงแกมากเลย
มีแก๊งเขา และที่จะบอกอะไรให้ไหม
ใช่ไหม
คือแบบว่า
ใกล้บ้านในซอยบ้านใช่ไหม
เออหมายถึงว่าถ้าเป็นอิงนี่คืออิงคงยิ้มอ่ะ
เมื่อสองวันก่อนพี่ฝนโทรมาไม่พี่ฝน
ยิ้มยิ้มยิ้มมาหลายคิวแล้วกองคลื่นไปถ่ายแถวนั้น
ไลน์มาบอกว่า เออกองนู้นไม่เอาโอ๊ตแล้ว
จริงเหรอเออว่ะ
ถ่ายศาลน่ะ
ไม่มีอะไรจะ happy
แต่ว่าพี่รู้จากหนูแล้วไงว่าหนูมีงานต่อพี่ก็เลยต้อง
เท่าเท่ากับเฮ้ยแบบมึงถ่ายไกลบ้าน
ไม่ได้แล้วค่ะอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นก็ต้องดึงส้วมมาดึง
ถ่ายที่ศาลก็ถ่ายสวนอะไรนะสวนพิพันธ์อะไรน่ะสวนพิพันธ์
ใช่ไหม
อ๋อสวนสุริ
อะไรบ้านอ่ะเออ
เออ
พันธ์
นั่นแหละนั่นแหละถ่ายนั่นไหวเลย
แล้วหนูก็ต้องหยุดอีกอะไรเงี้ยก็เลยไม่เอาดีกว่าตัดสินใจ
นอนนั่นแล้วก็
ถ่ายได้
ให้น้องขี่
อะไรนะ
คือ
มอไซค์มาส่ง
เออ
คือพี่ส้วมก็จะติดเหมือนหนูใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ว่าก็แต่ปรากฏไม่ได้คิวพี่โอ๊ค
อืม
ไม่ได้คิวกิรติ
แล้วตอนหลังได้
ใช่ซึ่งมันไม่ทันละ
แม่กูทำเรื่อง
ก็เลยไม่เอายอมตัดใจ
ฮะ
ทำไมล่ะทำไมว่าแม่อีกแล้ว
งกเดี๋ยวไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> เดี๋ยวเละ
เราก็เป็นครึ่งเดือนแม่ดูสิ
แม่ฟ้องเมื่อกี้แม่ฟ้อง
ว่า
บอกว่าไอ้จูมันเอาตังค์มาให้แม่แม่ขอมันให้แม่สองร้อย
คือมันมัน
จ๋า
บาท
ปาออกรบแล้วนะ
เอ๊ะไอไอตาลอยู่ไหนตาลไปชุดยังอ่ะ
อยู่ชุดเดิมคะ
อ้าวเหรออ่ะกูก็มารอนี่
พี่หญิงจะให้เรียกมานี่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนู่นก็ได้ค่ะนึกว่าเขาเปลี่ยนชุดเลยมารอนี่
ได้แล้วนะคะพี่เทน
หืม
ได้แล้วนะคะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวทางนี้นิดเดียวลูก
ได้แล้วได้แล้ว
เออเออเออ
เดี๋ยวเล่นๆไปก็นั่น
นะพอดี
ก็นั่นคืออะไรคะ
เดี๋ยวก็แฟบเหี่ยวลง
แฟบเดี๋ยวก็นั่น
ก็นั่นแหละอืมก็ตามที่เรารู้กันแหละถ้าเกิดม้วนม้วนมือไว้อะมันจะหมดหยิกเร็วกว่าแต่ถ้าเกิดม้วนโลมก็จะได้ลอนนะเดี๋ยวพี่คริสพี่คริสกระแทกหัวลงให้หน่อยเนาะ
ค่ะ พร้อม ได้ค่ะ
อ่ะโอเคโอเค
ใส่รองเท้าเบอร์
อันนี้ต้มหู
พี่เทน
ได้
ฉีดได้นะ
ได้เลย
อุ้ยพี่เทนเอารูปที่เราเจอกันยี่สิบปีที่แล้วมา
<laughs> ได้ได้
วันนี้มาทำงานค่ะ เจอเรียกชื่อพี่เขาผิดเลย เจอกันประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้ว ตอนสมัย เออคริสยังเรียนยังเรียนหนังสือที่อเมริกาอยู่ แล้วพี่เทนก็บอกว่าเคยเจอกันนะ เจอตอนผมยาวคริสก็เลยงงผิดอยู่ได้เคยเจอตอนผมยาว
นี่
คริสผมยาวนะ แล้วเขาก็เอารูปมาให้ดู เขาบอกว่าคริสจำเขาไม่ได้หรอก คริสใส่แว่นดำนะ
เห็นแล้วเข้าไปใกล้
ดูดิ ยูเดี๋ยวไอใส่ให้
แต่งตัวเปรี้ยวอยู่เลยคิดตอนนั้น
เอ้าตอนนี้ไม่เปรี้ยวแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ก็เป็นแบบผู้ใหญ่คือตอนนั้นยังมีอ c เซสซอรี่เป็นแบบว่ามีเหล็กมีอะไรไง
อุ๊ย ใช่หนูสิบหนูสิบห้า
เออ
หนูสิบห้า สิบห้า
แต่เวลาพี่ฉีดสเปรย์พี่ต้องก้มหน่อยนะพี่จะฉีดเข้าข้างใน
ได้ค่ะยินดีค่ะ
น้องพลอยนะน่าจะจำได้เพราะทำน้องพลอยบ่อย
ทำพลอยเยอะใช่ปะตอนนั้นพลอยเป็นนักร้อง
เดี๋ยวขอฉีดสเปรย์จริงนะ
เอานี้ก่อนก็ได้รู้ เดี๋ยวเบสจะได้ไปก่อน
อ่ะ
หลับตานะ
หลับตานะ
โอเคพอ
ไปทำงานกันดีกว่า
โอ้โหฟูได้ใจมาก
ใช่
เฮ้ยไม่ได้สิ
ขอบคุณค่ะฝากฝากเก็บรองเท้าเพื่อนหน่อยนะคะ
ต้องให้ซักซี่แหละ
ฝากเก็บรองเท้าไม่ไม่เอาเอารองเท้า
เออ
ตัวเองเดี๋ยวขออันนี้ก่อนก็ได้ ให้เบสให้เบสให้เบสไปก่อน
ทำผมต้องให้ซักซี่ ได้หมด
ป่าทำงาน
ไปไปไป
พี่พิงพี่พิงมีรูปนิชาไหมคะ
โอเค
น้องพร้อม
โอเคไปคัดต่อไปลูกไปนะคะก่อน
โอเค
พิชา fitting เหรอ
เฟซ โหล
นี่มันไลฟ์นี่
ไลฟ์อยู่ เอายัง
เห็นไลฟ์ดิเห็นไลฟ์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เห็นไลฟ์ ต้องเล่นต้องเล่น
พี่หนึ่งค่ะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
ไอติมมันชวนให้ช้าๆพี่หนึ่ง
ใครอ่ะ
ไลฟ์ค่ะพี่
ใครนะ
ไลฟ์ค่ะในเฟซบุ๊ก
อ๋ออ๋อสวัสดีครับ
ไลฟ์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 อยู่
I love you
ไปไปไปทำงานแล้วนะบ๊ายบายค่ะทุกคน